ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านพี่เขาครับผม อยู่ตรงไหนพี่
อยู่นคร
นครศรีธรรมราช
แถวจุฬาภรณ์
จุฬาภรณ์นะครับผม ขี่มาสักพักหนึ่งรู้สึกว่ารถมันแบบ มันหนืดๆอ่ะ มันบอกไม่ถูกอ่ะ ก็เลยมาจอดให้พี่เขาเช็คให้ครับ เดี๋ยวพี่เขาจะเช็คให้นะ แต่มันก็ยังสามารถขี่ได้อยู่ดอก แต่ว่าผมเจอร้านไง ผมก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวจอดให้พี่เขาเช็คให้เลยดีกว่า แต่พี่เขาก็จะดูให้นะครับ เพราะว่าเราต้องไปอีกไกลครับ ผมต้องขึ้นเหนือ ปลายทางแม่สายครับผม ก็เดี๋ยวให้พี่เขาดูให้ก่อนนะ นี่ครับ ร้านพี่เขาครับ อ๋อ มีนี่ด้วยนะ แล้วก็มีคิตตันด้วยนะครับ โน่นคิตตันนะ คิตตัน โอ้ คันนี้ผมอยากได้ คันนี้ผมอยากได้เลยอ่ะ โอ้ สองจังหวะ รถอยู่ร้านพี่ก็เยอะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขายไหมเนี่ยคันเนี้ย
อ๋อ คันนั้นของลูกค้า
เอาเหรอ ของลูกค้าเหรอ <laughs> เบื้องต้นอาการเป็นยังไงพี่
เดี๋ยวต้องเล่นน้ำมันดูก่อน
อ๋อครับ ก็ได้มารู้จักพี่เขาแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะฝากสติกเกอร์ไว้หน่อยนะครับผม นี่ครับสติกเกอร์ผมครับ เป็นไงพี่
น่าจะได้นะ แต่ว่าพักบ่อยๆ สักนิด
อ๋อ โอเค โอเค
อย่ายาวเกิน สัก 50-60 โลก็พักได้แล้ว
โอเคครับผม
ว่าเป็น 100 กว่าโล ว่ามันเยอะไป
ปกติซัดมาจนน้ำมันหมดอ่ะ คือว่าผมจะพักแค่เติมน้ำมันเนี่ยครับ น้ำมันหมดปุ๊บพักเติมแล้วก็ขี่ต่อครับ ประมาณ 120 130 โลพักทีนึงครับ ทีนี้พี่บอกว่าให้พักบ่อยๆ นิดนึง
นิดเลย สัก 60 กิโลพัก
<laughs> ซัดยาวเกินเนี่ย
อากาศที่ว่าลง อากาศภายนอก
ซัดยาวเกินแล้วพี่เขาก็ปรับ 2T ให้ใหม่เนาะพี่เนาะ
ปีใหม่ครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อละ ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ ครับ